พิมพ์เสียงขอกลองกองเชียร์ของทางด้านมุมโฟกัสครับวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเขาครับหลังจากที่ชิงแชมป์ว่างได้มาจากเพชรพรัญชัยครับ
เดโช
โอ้
เอามีเลือดแล้ว
มี
เลือดใครเอ่ย
มา
ที่ไหล่ขวาของ ทางด้านโฟกัสครับ จะเป็นเลือดของใคร
แลก แลกแล้วครับเดโชไปแล้วครับที่หางคิ้วแล้วก็บริเวณปากด้วยครับ อ้าว มาแลกกันไปแล้วครับแบบไม่ขุดก็ผมว่าไงฮะถอยไม่ออกก็ต้องคลุกวงในตีซ้าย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 ตีเหน็บเหน็บพับตีไปก่อนครับเดโชคึกขึ้นมาเลย
เชือกครับ ต้องลุยครับเดโชต้องลุย เพราะว่าความเปรี้ยวของโฟกัสนั้นเปรี้ยวจริงๆครับ เอาไหม
โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้อยากจะได้แชมป์ต้องใส่เข้าไปจับแล้วต้องตีให้ได้ตี
สองครั้งแล้วนะครับ อยู่ใกล้เชือก อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งก็เอาตัวรอดครับ
นี่ครับ โอ้โหแทงครับ เดโชต่อย มา ตั้งลำครับคือเดโชฮะ
สมราคาครับ สู้กันแบบสมราคาแล้วครับจบแล้วครับสิ้นสุดแล้ว
กรรมการท่านแรก ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า ยังครับยังลุ้นกันต่อ ท่านที่สองให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า และท่านที่สามเช่นกันครับชนะไปสามเสียงครับ น้ำเงินครับ แชมป์คนใหม่ครับ